ร้านเพชรร้านไหนราคาดีบอกเลยนะต้องการซื้อแหวนเพชรอยากใส่เพชรแต่บัดนี้พี่น้อง อยากมีแบบเพชรสักวงเราจะซื้อต่อไปเอา
ทำเอา FC แฟนคลับจับตามองกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กธิติวุฒิวารุณนะคะที่งานนี้คุณผู้ชมทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะพูดคุยกับ FC แฟนคลับอยู่นั่นเองแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมในบางช่วงบางตอนนั้นนะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะก็บอกกลางไลฟ์เลยนะคะว่าร้านเพชรร้านไหนราคาดีเนี่ยบอกด้วยนะต้องการซื้อแหวนเพชรอยากมีแหวนเพชรสักวงเมื่อทางด้านของ FC แฟนคลับนะคะถามว่าใส่นิ้วไหนนะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ตอบค่ะว่าใส่นิ้วไหนก็ได้ไม่ซีเรียสงานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็ทำเอา FC แฟนคลับนะคะต่างก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวคุณผู้ชมบางก็บอกนะคะว่าเคยพูดไว้เมื่อไหร่ใส่แหวนเพชรแสดงว่ามีแฟนแล้วนะคะบางก็บอกว่าซื้อให้น้องเบสแน่ๆค่ะน่ารักโอ้โหคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะทางด้านของชาวเน็ตต่างก็จับตามองค่ะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยซื้อแหวนเพชรให้สาวเบสรักวนีคำสิงห์หรือไม่นะคะและงานนี้คุณผู้ชมทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะซื้อแหวนเพชรให้สาวเบสรักวนีคำสิงห์จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
จ้าเจริญสีเขาบอกเอาตี
คนอื่นก็มีอยู
ใจเย็นๆน่ะ แขกรับเชิญพวกนี้ว่ะ อย่าเหิมอย่าเหิ
แขกรับเชิญคนนี้แบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รู้จักดีมาก
ม อุบลหนาวมากใช่วันนี้ใครอยู่หน้างานบ้างหน้างานคนเยอะแล้วนะเขายินเขาเห็นเขาว่างั้น เป็นตะเลิศอยู่นะวันนี้เป็นตะเลิศ
มีทุกรูปแบบวันนี้นะ
เหรอ
ทั้งกางเต็นท์ทั้งปูสาดทั้งที่นอน
<laughs> แหวนเพชรสวยไหมบอส สวย อย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ คนที่ดังก็เรายังมี เดี๋ยวขออนุญาตดูแหวนเพชรไปนึง ร้านเพชรร้านไหนราคาดีบอกเลยนะต้องการซื้อแหวนเพชร อยากใส่เพชรแต่บัดนี้พี่น้อง อยากมีแบบเพชรสักวงเราจะซื้อต่อไปเอา ประดับประดาแบบราคาถูกๆแบบเพชรแบบประดับประดาถูกๆนะครับผมใครรู้จักใครแบบว่า ใครแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะแบบรู้จักร้านเพชรแบบเลิศๆราคาไม่แพงหรือว่า แบบเป็นเจ้าของร้านเองที่ดูอยู่ก็ติดต่อมาได้นะครับอยากได้เพชร ใส่นิ้ว <laughs> นี่เนี่ยก็ได้ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าขอแบบว่าเป็นแบบเพชรแบบผู้ชายน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ ติดต่อมาหน่อยนะ ติดต่อมาหน่อยนะ ติดต่อมาเพื่อนพี่แดนจะได้เพจเด้อ